สวัสดีครับผมไลออนนะครับจากช่องบุญสมรถบ้านนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับผมจะพามาดูผมรีวิวรถอัปเดตเข้าใหม่1คันนะฮะคันนี้รถสวยมากเจ้าของคนเดียวครอบครองนะครับเป็นแบรนด์ Mitsubishi Triton นะครับเป็นกระบะแคปนะฮะเป็นตัวยกสูงไททันพัทนะฮะรถปี 2015 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดรุ่นตัวนี้นะฮะเต็มๆเลยเป็น Mitsubishi Triton นะฮะเครื่อง 2.4 ลิตรนะครับ เป็นดีเซลเป็นตัว XLS Limited นะฮะตัวนี้มี Carry Boy ให้ด้วยนะฮะ XLS Limited มีอะไรให้บ้างนะฮะหลายๆท่านถามนะครับ รุ่นตัวนี้นะฮะเป็นตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อนะครับเขาจะมีกล้องหลังให้นะฮะมีหน้าจอกลางที่เป็นทัชสกรีนมีแผนที่นำทางที่เป็น มีในตัวเลยเป็นเนวิในตัวเลยนะฮะจากมิตซูโรงงานนะครับรถคันนี้ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดประวัติดีมากเข้าศูนย์ตลอดรถสภาพสวยหน้าหลังเดิมมีแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยให้นะฮะพวงมาลัยมี multifunction นะครับ นี่ เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ราคาคันนี้เปิดถูกมากแล้วรถคันนี้นะ ผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทนะฮะ ออกคนเดียวไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่เชิงเป็นค่าใช้จ่ายครับเป็นเงินที่ท่านต้อง ใช้ในการดาวน์รถสำหรับคนที่ไม่เคยมีประวัติเลยมาฟังราคากันก่อนที่จะชี้แจงเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะฮะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับราคาอยู่ที่ 269,000 บาทเป็นมิตซูไททันตัวใหม่แล้วนะเครื่อง 2.4 แล้วนะฮะปี 2015 แล้วเป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะฮะ ราคา 269,000 บาท คนที่ไม่เคยมีประวัติเลยไม่เคยผ่อนรถไม่เคยผ่อนบ้าน หรือผ่อนบัตรเครดิตนะฮะ ไม่เคยมีประวัติ คันแรก รบกวนใช้เงินดาวแค่ 40,000 บาทขอเงินดาว 40,000 บาท นะฮะ ออกคนเดียวนะฮะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆไม่มีไม่ใช่แค่เงินดาวจากราคา 269,000 บาทหักออก 40,000 บาทนะฮะก็จะเหลือ 229,000 บาทนะฮะ แล้วท่านก็ผ่อนกับไฟแนนซ์เอาผ่อนเดือนกี่บาท ประมาณ 4,000 กว่าบาทไม่เกิน 5,000 ผ่อนประมาณ 4,000 กว่าบาทไม่เกิน 5,000 ออกคนเดียวไม่มีค่าใช้จ่ายมีแค่ใช้เงินดาวของตัวเองแล้วราคารถเนี่ยมันก็ drop ลงด้วยนะฮะนี่ก็ผ่อนสบายสบาย 4,000 กว่านะฮะค่าใช้จ่ายผมออกให้ท่านใช้แค่เงินดาว 40,000 ส่วนคนที่มีประวัติในการ เคยออกรถมาแล้วเคยผ่อนบัตรเครดิต หรือผ่อนอะไรต่างๆก็ลองโทรสอบถามมาได้แต่ถ้าคนเคยมีประวัติฟรีดาวน์แต่ก็จะ ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะฮะแล้วแต่ว่าท่านจะใช้เงินดาวน์ด้วยไหมแต่ถ้าเอาฟรีดาวน์ก็สามารถทำได้เพราะว่ายอดจัดได้เต็มนะฮะสำหรับคนที่เคยมีประกันผ่อนมาก่อนนะครับหรือที่กำลังผ่อนอยู่ใกล้จบ ออกรถได้ครับนะฮะขอให้ผ่อนตรงตลอดไม่ติดแบ็คลิสก็พอถ้าติดประวัติพวกเครดิตแบ็คลิสอันนี้ผมไม่รับเลยนะฮะขอให้ประวัติมันใสๆหรือว่ามีประวัติการผ่อนมาอันนี้ออกได้นะครับ อ่ะทราบราคาแล้ว 269,000 บาทนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟตัดหมอกให้แล้วกระจังหน้าเป็นแบบนี้รถสภาพสวยหน้าหลังเดิมนะฮะซื้อไปก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะแม็กก็เป็นแม็กของมิตซูนะฮะ ตัว ที่ตัวห้ามเบรกนะฮะก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังก็จะเป็นดัมนะครับส่วนแม็กเป็นแม็กของมิตซูยางเป็นยางมิชลินนะฮะยางเป็นยางมิชลินนะฮะยางไม่ค่อยได้ใช้เลยนะฮะนี่ยางปี 2019 นะครับยางตัวนี้นะฮะขอบ 17 เดี๋ยว ถ้า ยางเนี่ยของผมเนี่ยผมเหมามาต้องบอกก่อนยางเนี่ยผมเหมามานะฮะเป็นยางปี 25 เดี๋ยวเปลี่ยนให้ซึ่งถ้าเปลี่ยนกับผมเนี่ยจะถูกแต่ถ้าไม่เปลี่ยนเองผมก็จะหักค่าใช้จ่ายของเรื่องยางออกให้นะฮะแต่ว่าคือยางมันยังใช้ได้ถ้าใคร ไม่เสนอขอเปลี่ยนยางเพราะว่าดอกมันยังมีนะแต่ถ้าใครไม่เปลี่ยนยางผมลดค่าใช้จ่ายให้มีให้เลือกจะหักเป็นส่วนลดก็ได้หรือ จะเปลี่ยนยางกับผมเองก็ได้นะฮะซึ่งเปลี่ยนกับผมเนี่ยมันถูกนะฮะผมเหมามาถ้ารวมติดตั้งเสร็จก็ประมาณ 9,000 แต่ยางปี 25 ยางผลิตไทยนะเป็นไงคือผมเหมามาเป็นประมาณ 200,000 น่ะนะฮะเฉพาะยางขอบ 17 ที่เป็นตัวสูงเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่าย save ท่านแน่นอนนะครับนี่ไททันพาร์ทตัว XLS นะตัว Limited ด้วยนะครับตัวนี้ปี 15 นะฮะเนี่ยดูความเดิมมีกล้องหลังให้ นี่แม็กไลเนอร์ของมิซินเป็นของมิซูบิชิมอเตอร์เลยนะฮะนี่มอเตอร์ไม่ใช่มอเตอร์แล้วมอเตอร์ฮะนะฮะจำผิดครับ นี่พวกนี้โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับตะเข็บโครงสร้างย้ำว่าเดิมนะ ไม่เคยชนเจ้าของคนเดียวครอบครองพวกตาหัวน็อตไม่มีการขยับมันแงะเนาะแล้วก็มีท่านหนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่า ทำไมไม่ถ่ายตรงเม็ดอาร์คขอบประตูเลยเดี๋ยวผมจะเปิดโชว์ให้ดูนิดนึงก็ได้เพราะว่าไม่ใช่คันนี้นะคันอื่นๆที่เคยถ่ายมาน่ะ คือผมเนี่ยจะพยายามว่าถ้าเกิดถ่ายหัวน็อตแล้วน็อตไม่ขยับ ถ้าน็อตไม่ขยับคือหนึ่งไม่เคยโดนชนไม่เคยถอดไปแก้ไขเรื่องของการทำสีเพราะฉะนั้นตรงนี้สีเดิมหมดเลยแต่ พอน็อตไม่ขยับผมก็เลยไม่จำเป็นว่าต้องไปดึงสลักตรงขอบยางกระดูกตรงประตูก็ได้นะฮะแต่ว่าในไหนท่านคอมเมนต์มาผมจะปรับปรุงแล้วก็นำมาใช้ในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะฮะนี่เม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะถ่ายให้ดูอย่างนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คจะได้ดูง่ายเนาะนะฮะผมเข้าใจเลยบางคนอยู่ต่างจังหวัดนะฮะต้องการความชัดเจนนะฮะเดี๋ยวผมก็จะพยายามปรับปรุงใครที่ว่าจุดไหนที่ผมรีวิวแล้วไม่ชัดเจนหรือไม่ดีคอมเมนต์พูดคุยได้ทุกคนนะฮะที่คอมเมนต์มานั่นคือ เปรียบเสมือนอาจารย์ผมเลยนะฮะผู้ที่ชี้แนะนะฮะในเรื่องของคำที่ผมพูดผิดๆแล้วก็ ปรับแล้วผมก็จะมาปรับปรุงในคลิปวิดีโอถัดไปอย่างแน่นอนนะฮะโอเคนะครับนี่แม็กไลเนอร์ก็สภาพสวยริ้วรอยการใช้งานมีแต่ไม่หนักเลยสภาพให้ 95% สภาพสวยมีแคลรี่บอยให้ด้วยนะครับแบบนี้ แต่ฝาปิดไม่มีนะมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ครับนี่กันชนมีให้ครบเพียบพร้อมนะฮะนี่บริษัทมิตซูจังหวัดเลยอาจจะมีตำหนิตรงนี้หน่อยนะฮะมีตำหนิ ตรงนี้หน่อยนะฮะตามการใช้งานนะครับมิตซูอันนี้จังหวัดเลยป้ายเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยรถคนเดียวครอบครองนะเลขไมล์แค่ 150,000 กว่าโลนะฮะ นี่ยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะตัวพื้นถังตัวตามรอนกระบะเดิมนะฮะแชสซีเป็นแชสซีตัวเดิมเพลาเป็นเพลาเดิมโช้คอัพซอเบอร์เป็นของตัวเดิมแหนบก็เป็นแหนบตัวเดิมนะฮะดูพื้นกระบะเลยครับสวยมากนะฮะย้ำว่าแบบนี้แหละเขาเรียกว่าสภาพสวยเลยนะครับสภาพสวยเลยสวยเดิมมากขาวเนียนกิ๊บนะครับเป็นรถใช้งานอยู่น้ำจืดนะครับเพราะฉะนั้นรถคันนี้การันตีว่ารถไม่เคยใช้งานอยู่น้ำเค็มสภาพก็เลยสวยแบบนี้นะฮะ นี่แม็ก นะฮะแม็กมิตซูเดิม ยางก็สภาพได้ใหม่ด้วยแต่ว่าปีเขา ก็ว่าค่อนข้างลึกนะฮะแต่ก็ตามข้อเสนอแนะเลยให้เปลี่ยนให้ก็ได้หรือเอาเป็นส่วนลดถ้าไม่เปลี่ยนเองก็ได้ทั้ง2แบบแต่ถ้าเปลี่ยนกับผมนะฮะไม่ถึงหมื่นนะฮะผมเปลี่ยนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม นะฮะนี่ก็ลองทักสอบถามมาได้จากไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อเงินสดก็ได้นะครับนี่เป็นดีเซลนะมีถังน้ำมันให้ด้วยนะฮะนี่ตรงนี้ เป็นดีเซลนี่ไททันพลัสนะครับแคลรี่บอยชัดเจนฟิล์มติดเรียบร้อยทุกอย่างดีบันไดข้างครบนะครับ นี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างแล้วนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้สำหรับรอบคันตัวรถเนาะเดี๋ยวพามารับชมภายในกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะตัวนี้กุญแจเป็นแบบรีโมทก็คือเป็นแบบ keyless ซึ่งตัวนี้กดปุ่มสตาร์ทแล้วกุญแจเป็นรีโมทแบบนี้สภาพสวยมากนะครับสภาพสวยมากนะฮะกุญแจนะฮะนี่ keyless กดปุ่มสามารถล็อกรถได้อันนี้เปิดได้นะเปิดได้แล้ว ล็อกรถ กระจกปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าดูนี่ ล็อกแล้วสามารถสั่งการตรงนี้ได้นะฮะนี่ผมไม่ทำอะไรเลยนะฮะนี่ครับกดแค่ตรงนี้ กระจกเปิด นะฮะเป็น LED ด้วยนะ นี่เป็นไงฮะ โคตรเท่ แผงประตูอะไรก็สวยรุ่นนี้ตัวท็อปได้กระจกไฟฟ้านะครับพับเก็บไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็คอนโซลหน้าเนี่ยนะครับเขาจะมีแอร์แบ็กให้ทั้งฝั่งทางผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งทางที่คนขับรวมถึงพวงมาลัยเนี่ยมันได้เป็นที่ multifunction มีแอร์แบ็กให้พวงมาลัยเป็น power นะฮะก็ดูดีเลยนะครับหน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen มีแอร์ที่เป็นไฟฟ้านะฮะเดี๋ยวผมจะมาพาดูที่ฝั่งทางคนขับตอนที่มันสตาร์ทนะครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่เห็นอะไรนะฮะยังมันใช้ไฟฟ้าในการทำงานนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกันก่อนเนาะนะฮะอะไรต่างๆก็สวยนะครับ นี่นะฮะลงแบบ soft ด้วยนะ slow เลยนะฮะนี่คู่มือการใช้งานพรบอะไรต่างๆภาษีครบภาษีเนี่ยผมจะต่อให้เป็น69นะตอนนี้ภาษีเนี่ยมันหมดเดือนพฤษภาก็ภาษีขาดแล้วเดี๋ยวต่อให้เป็น69เลยนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานไปขี่ไปตรวจสภาพนะฮะ รถคนเดียวครอบครองปี15 181แรงม้า181แรงม้านะฮะนี่เบาะตัวนี้ นะฮะเป็นเบาะหุ้มหนังมาแต่เดิมๆเป็นเบาะผ้านะเบาะเดิมๆเป็นเบาะผ้าแล้วเบาะไม่ขาด เดิมๆเป็นเบาะผ้าเบาะไม่ขาดเขาหุ้มมานะครับเพราะว่าเบาะหนังมันจะดูแลง่ายเป็นของ ตรงรุ่นเลยนะฮะ All New Triton นะครับผม ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับนะฮะนี่ นะฮะนี่ดูสภาพครับก็ถือว่าสภาพสวยเลยในเรื่องของตามประตูเนาะนะครับแล้วก็น็อตเนี่ยไม่มีการขยับเนาะย้ำว่าน็อตเนี่ยยึดตามประตูไม่มีการขยับงัดแงะนะครับผม นี่นะครับอีกอย่างบางคนขอดูในเรื่องของเม็ดอาร์คเดี๋ยวเปิดให้ดูกันทุกคลิปเดี๋ยวผมจะพยายามเปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดลากดูให้หมดเพราะว่ามันจะเสียเวลาคลิปนะครับจริงๆผมจะถ่ายอย่างพวกนี้เนี่ยผมจะถ่ายพวกหัวน็อตเนี่ยเก็บไว้ว่าน็อตไม่ขยับนะเท่านี้เราก็ดูออกแล้วว่า ถ้าในเรื่องของน็อตยึดตามประตูเนี่ยนะครับนี่ครับนี่ครับพวกเม็ดอาร์คพวกนี้มีนะฮะน็อตยึดตามประตูไม่มีการขยับงัดแงะเนี่ยนะฮะนี่ฮะ น็อตไม่ขยับ เม็ดอาร์คก็ต้องมีเพราะอะไรครับถ้ารถถูกในการโดนชนมา ประตูเนี่ยจะรับแรงก่อนแล้วค่อยมาโดนคานใช่ไหมครับแต่ถ้าประตูมันขยับเราก็ต้องมาดูตรงนี้แต่ถ้ามันไม่ขยับผมเลยไม่ได้เปิดดูให้ท่านทุกคลิปทุกคันนะฮะแต่วันนี้ มีคนคอมเมนต์มา1ท่านนะฮะเพิ่งเห็นท่านเดียวก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันนะครับจะได้สบายใจเนาะนะฮะเพราะว่าบางคนเขาอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลผมเข้าใจนะฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูโอ้โหแน่นมาก นะฮะทุกคันผมจะไปปรับใช้นะฮะทุกคอมเมนต์ที่พูดมาผมจะมาปรับใช้แน่นอนนะฮะ นี่เม็ดอาร์คนี่อยู่ครบนะฮะรถไม่เคยคว่ำแล้วนะครับเม็ดอาร์คนะฮะแล้วก็ดูตามขอบด้วยนะบางทีรถมัน พลิกคว่ำ เม็ดอาร์คตรงนี้ก็จะหายเพราะว่าหลังคามันคว่ำไงแต่ตรงนี้ยังมีนะบางคนเนี่ยชอบไปเปิดดูตรงนี้ ชอบไปเปิดดูตรงนี้ถ้าเปิดดูตรงนี้เนี่ยเม็ดอาร์คมันมีครับส่วนมากรถมันไม่ค่อยคว่ำหรอกมันจะมีชนด้านข้าง รถส่วนมากมันชนด้านข้างแล้วก็มาดูหัวน็อตก่อนถ้าน็อตไม่ขยับก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะฮะแต่นี้ให้ดูนะฮะว่าเม็ดอาร์คด้านข้างมันมีแบบนี้นะคะโอเคนี่ด้านข้างมีแสดงว่ารถไม่เคยชนข้างแล้วก็น็อตไม่ขยับด้วยนี่คือรถเดิม แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ตรงตัวแคปเนี่ยนะครับมันนั่งได้ ระยะการนั่งเนี่ยมันนั่งได้ มี พื้นที่ที่มากกว่าในรุ่นค่ายอื่นๆนะฮะย้ำเลยว่ามากกว่าค่ายอื่นๆแน่นอนนะฮะแล้วเบาะตรงนี้นุ่มมากเป็นของแท้ด้วยตรงนี้เป็นเบาะผ้านะฮะนี่ครับ นี่ครับ สวยงามเลยนะครับสวยงามไม่มีการฉีกขาดนะครับนะฮะเพดานบนก็สภาพก็พอใช้ได้นะฮะสภาพก็สวยอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆหน่อยอันนี้มียันหน่อยนะฮะตาม เจ้าของคนก่อนที่มีการ เจิมหน่อยเนาะนะฮะนี่สภาพก็ยังดูดีอันนี้หุ้มหนังมาสามารถใส่ของด้านหลังได้นะครับแคปนั่งได้นะครับผมนี่นะฮะ นี่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูที่ฝั่งทางคนขับกันนะครับ นี่ครับแผงประตูสภาพสวยกระจกไฟฟ้าแน่นอนออโต้คนขับนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยนะครับปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะในส่วนของกระจกปรับมองข้างนะครับ ส่วนไฟหน้ารถนะครับสามารถปรับสูงต่ำได้ในเรื่องของไฟต่ำเนี่ยนะฮะไฟที่เปิดปกติตอนกลางคืนเนี่ยสามารถปรับความสูงต่ำได้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เพิ่มทัศนวิสัยในการมองที่มากนะฮะตัวนี้ปุ่ม Start Stop Engine นะฮะก็คือกดปุ่ม Start แล้วนะครับพวงมาลัยเป็น power สภาพก็สวยนะฮะนี่นะฮะสีต่างๆก็ไม่ลอกเพราะว่าไมล์มันยังน้อยนะฮะก็พวงมาลัยก็ยังสภาพสวยแน่นอนนะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะคลุมหนังมาเช่นเดียวกันเดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะฮะอันนี้มันขาดนะครับตรงนี้นิดนึงแต่เบาะเดิมไม่ขาดนะเบาะเดิมเนี่ยสภาพสวยเห็นไหมครับเบาะเดิมไม่ขาดเขาหุ้มมานะฮะเบาะไม่ขาดนะครับสภาพสวยแน่นอนนะครับผมนี่นะครับ ถ้าไม่ชอบเอาออกได้นะฮะเดี๋ยวผมถอดออกให้ถ้าไม่ชอบเนาะนะครับ นี่นะครับเดิมเลยนะครับนี่วันนี้เห็นความเดิมของรถชัดเจนแน่นอนนะฮะ ครับ สภาพสวยนะครับรถ คันนี้ 269,000 บาทเนาะ ใครไม่เคยมีประวัติเลยใช้เงินดาว 40,000 ดาว 40,000 ผ่อน 4,000 กว่า ออกคนเดียวนะฮะ ไม่ต้องมีคนค้ำ ใช้แค่เงินดาวส่วนค่าใช้จ่ายผมจัดการให้ผม service ให้ แม้ว่าจะเป็นค่าประกันค่าโอนค่าขับรถไปส่งถึงที่บ้านค่าเซ็นเอกสารนอกสถานที่ไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยผมจัดการให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวผมนะฮะจัดการให้แต่นี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนมาแล้วเราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วเพราะว่าลูกค้าเนี่ย เข้าศูนย์มิตซูบิชิตลอดแล้วเหลืออีกประมาณเกือบหมื่นโลอ่ะที่ต้องไป ที่ต้องเข้านัดครั้งถัดไปนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านสามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับผมนี่เห็นไหม สภาพสวย นี่ฮะ นี่ฮะเดิมหมดนะฮะนี่ฮะโอ้โห เม็ดอาฮะอยู่ครบครับผม ทำตามคำเรียบร้อยแล้วนะครับพี่สำหรับพี่ที่คอมเมนต์ในรถอีซูซุคันสีขาวอันนั้นนะฮะเขาคอมเมนต์มาต้องขอบคุณแกมากซาบซึ้งมากเพราะว่าบางคนเนี่ยนะฮะเขาดูแต่เขาไม่กล้าพูดสามารถพูดได้เลยนะครับว่าผมพูดผิดตรงจุดไหนจะได้มันไปปรับแก้ไขนะฮะแต่ย้ำว่าทุกคันนะฮะ เรื่องความเดิมนะฮะไม่มีพลาด เรื่องความเดิมของตัวรถไม่มีพลาด ถ่ายมาประมาณ 1,000 คันเนี่ยนะฮะพันกว่าคันพันกับอีกประมาณหลักสิบกว่าคันเนี่ยที่ผมลง YouTube บอกเลยว่าเรื่องความเดิมนะฮะ ไม่มีพลาดเลยนะฮะรายงานตรงแต่สิ่งที่อาจจะไม่ตรงนั่นคือในเรื่องของออปชั่นแต่ส่วนมากผมจะไปพลาดเรื่องรถที่มันปีใหม่ๆหน่อย แล้วก็จำผิดอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะคลี่คลายลงนะฮะแต่ก่อนก็ยังตอนโอ้ใครติดตามผมมานาน แต่ก่อนผมยังเป็นเด็กเล็กอยู่เลยนะฮะที่รีวิวนะฮะตอนนี้ก็ทำมาได้ประมาณ 2 ปีกว่าแล้วก็ พัฒนาขึ้นกับลูกค้าด้วยที่แนะนำนะฮะที่สอนนะฮะบอกวิธีต่างๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะฮะตัวนี้เหยียบคลัตช์สตาร์ทเนาะนะฮะเดี๋ยวผมปรับก่อน นี่เบาะปรับนะฮะ manual เนาะตัวนี้เหยียบคลัตช์สตาร์ทกดปุ่ม นี่เห็นไหมนะฮะ นะครับ หน้าจอเป็นของมิตซูตัวเดิมนี่มิตซูมอเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่แอร์เป็นแอร์ไฟฟ้าเนาะแอร์เป็นแอร์ไฟฟ้านะครับนี่เลขไมล์ตัวนี้อยู่ที่ 156,000 โล 156,000 โลเห็นไหมครับนี่ครับหน้าจอกลางเป็นดิจิตอลผสมอนาล็อกด้านข้างเนาะมีความเร็วมีรอบนะครับ นี่ครับ นี่นะฮะ หน้าจอ touch screen เนาะนะครับมีแผนที่ในตัวแล้วเป็นภาษาไทยด้วย มีแผนที่ในตัวแล้วเป็นภาษาไทยด้วยนะฮะมี map navigator มีในเรื่องของ สามารถ ทำอะไรบ้างเล่น FM นะฮะเล่น AM ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วย มีแผนที่มีเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ มีอะไรไหม เบรก ไฟฉุกเฉินตรงนี้ผ่าหมากนะฮะแล้วก็ที่เสียบUSB 1 จุดนะฮะแล้วก็เกียร์นะฮะเกียร์ธรรมดา 6 speed รวมถึงมีเกียร์ R ถอยหลังที่เป็นจับคู่กับกล้องหลัง สวยมากนะฮะเป็นไงโอ้โห เบรกมือตรงนี้วางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะฮะนี่สามารถใส่ของได้ชั้นที่ 1 แล้วก็ชั้นที่ 2 ลึกมากๆนี่ขนาดลึกมากๆเลยโอ้โหมือลงเนี่ยเต็มเต็มฮะ มิตซูบิชิไททันน่าใช้ไหมผมบอกเลยว่า การที่ท่านจะซื้อรถเนี่ยก็ต้องถามคนที่มีการใช้งานมา คือท่านจะถามเซลล์เนี่ยเซลล์มันก็ต้องบอกว่าดี เพราะว่าสินค้ามันซื้อมามันอยากขายนะฮะทุกคนบอกดีหมด นะครับ แต่ ท่านเชื่อเซลล์ได้แค่ 40% อีก 60% ต้องไปดูการใช้งานนั่นคือ 1 Facebook 2 YouTube ดูการคอมเมนต์ดูในเรื่องของ ในกลุ่ม Facebook ที่เขาพูดคุยที่เขาใช้มิตซูหลักๆเนี่ยนะฮะ เขา มีการพูดคุยรีวิวอย่างไรปัญหามีไหม แค่นี้ นะฮะส่วนผมจะบอกเกริ่นไว้ก่อนว่าปัญหามิตซูเนี่ย มันไม่ค่อยมี นะฮะ แทบไม่มีเลยด้วยซ้ำมิตซูเนี่ยมันแม้ว่ามัน รูปลักษณ์ดีไซน์บางคนเขาอาจจะไม่ชอบแต่ในเรื่องของเทคโนโลยีมันไม่น่าเกลียดเลยนะในเรื่องของช่วงล่างในเรื่องของการขับขี่เนี่ยมันไม่น่าเกลียดเลยนะผมคิดว่ามันน่าจะ perfect ดีนะฮะเพราะผมบอกเลยว่าคันไหนที่ผมซื้อมาแล้วที่ผมขายไม่ได้ผมไม่ซื้อมานะฮะถึงรถคันนั้นเนี่ย มันจะเป็นแบบว่า เหมือนรถคันนั้นเนี่ยมันจะเป็นรถที่ผมชอบก็ตามแต่ถ้าตลาดไม่เล่นผมไม่ซื้อ ถ้าตลาดไม่เล่นผมไม่ซื้อนะฮะอย่างรถเก๋งท่านเห็นสังเกตไหมครับรถเก๋งที่ร้านผมไม่มีเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาผมซื้อรถเก๋งมาได้ผมก็จะขายส่งพ่อค้าเลยผมจะไม่เอามาจอดรถเก๋งขายไม่ได้ผมจะขายตามรถตามชนบทพวกรถกระบะแคปใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นท่านสบายใจได้ผมจะคัดสิ่งที่ท่านเล่นมานะอย่างคันนี้1แม้จะไม่ใช่แบรนด์ตลาดแต่มันได้ในเรื่องของราคาที่มันราคาถูกได้รถปีใหม่ขึ้นได้ออปชั่นที่เพียงพอแล้วต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรานะฮะ ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะฮะเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในเรื่องของเครื่องยนต์เนาะนะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 Common Rail นะครับเป็น 2.4 ลิตรดีเซล ตัวนี้เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ 181 แรงม้านะครับ ก็รถสภาพเดิมนะน็อตฝากระโปรงไม่ขยับแก้มซ้ายขวาไม่ขยับคานหน้าไม่มีการขยับคือได้โครงสร้างเดิมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันนะครับ ลูกศรชี้ค้ำฝากระโปรงชัดเจนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมปรับแป๊บนึงนะครับปรับกล้องก่อนจะได้ถ่ายง่ายโอเค จุดแรก น็อตฝากระโปรงไม่ขยับจุด2ติ๊กเกอร์มกแล้วก็เม็ดอาร์คไล่มาเรื่องของความเดิมตัวรถ เม็ดอาร์คชัดเจนเม็ดอาร์คชัดเจน นะฮะไล่มาลูกศรชี้ค้ำฝากระโปรงเหลี่ยมสันโครงสร้างเดิมตะเข็บเม็ดอาร์คชัดเจนนะฮะ ชัดเจนนะฮะ นี่ครับ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับหัวน็อตเดิมนะครับ นี่ครับทีนี้ตามแก้มครับแก้มเดิมน็อตไม่ขยับ นะฮะสเปคเดิมนี่ ตัว LH เนี่ยนะฮะหน้าฝั่งซ้ายของตัวรถนะฮะ ต่อไปฝั่ง RH นะฮะก็จะเป็น ก็คือ R เนี่ยจะเป็นเหมือนฝั่งทางขวานะครับเหมือน left กับ right นะฮะเป็นภาษาอังกฤษชื่อย่อซ้ายขวาเท่านั้นเองนะฮะ ถ้าอันนี้ก็จะเป็นขอไข่เนาะฝั่งทางขวาเป็นชื่อย่อนะครับเป็นภาษาไทยก็จะเป็นขอไข่นะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อย่อของเขานะครับซ้ายขวา นะฮะโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ นี่เครื่องนะฮะสวยกิ๊บใสไม่ซึมไม่เยิ้มเครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มเนาะนะฮะเครื่องสวยใสนะฮะ นี่ 181 แรงม้านะครับ นี่ ก็ รถเข้าศูนย์ตลอดน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะใช้ไปก็ไปเปลี่ยนเข้าศูนย์ได้เลยนะฮะในอีก หลายพันโลเหมือนกันนะครับ ดูง่ายในเรื่องของ เวลาการดูแลนะครับเช็คในเรื่องของ น้ำมันเบรกขาดไหมถ้าขาดก็เติมเข้าไปเท่านี้นะฮะ ในเรื่องของ นะฮะที่ปัดน้ำฝนนะฮะ น้ำมัน power นะฮะตรงพวงมาลัยแล้วก็ หม้อน้ำนะฮะเช็คดูว่ามีน้ำไหมก็เติมเข้าไปอันนี้ก็คือเช็คได้ปกตินะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นพวกมันนี้ครับหม้อพักน้ำอยู่นี่นะฮะหม้อพักน้ำนะครับก็สามารถเช็คได้แล้วก็ เข้าใจง่ายคล้ายๆ Toyota Isuzu ทั่วไปเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการดูแลก็จะดูคล้ายๆกันนะครับผมนี่ โอเคเดี๋ยวมาสตาร์ทแล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะ ตั้งไว้ตรงนี้เลยแล้วก็ดูตอนที่มาสตาร์ทเลยนะครับ สักครู่นะครับสักครู่ โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แล้วก็ดูตอนสตาร์ทนะครับ เสียงเครื่องนิ่มมากนะครับ ไม่มีควันไม่มีไอนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นี่ครับตอนผมเปิดไฟให้ นะฮะมีไฟ daylight มี ไฟหน้าที่เป็นแสงสีขาวนะฮะไฟหน้าเป็นแสงสีขาวและเป็น LED นะฮะ มีไฟตัดหมอกให้นะฮะแสงสีเหลืองนะครับ นี่นะครับก็ฝากกันด้วยนะครับมิตซูบิชิไททันพลัส 2.4 ตัว GLS Limited นะฮะ ปี 2015 นะฮะเลขไมล์แค่ 150,000 กว่าโลกับราคาในวันนี้ 269,000 บาทราคา 269,000 บาทนะครับ ไม่เคยมีประวัติใช้เงินดาว 40,000 ออกได้เลยส่วนถ้ามีประวัติมาก่อนนะฮะเคยผ่อนมาก่อนเนี่ย ฟรีดาวน์นะฮะก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 5-6 พันแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยมีประวัติผ่อนอะไรมาเลย นะฮะใช้เงินดาว 40,000 ท่านจะผ่อนถูกกว่าคนที่ฟรีดาวน์เพราะว่าท่านใช้เงินดาวน์เนี่ยนะฮะในการ ดาวจาก 260,000 นะฮะราคา 260,000 ใช้เงินดาว 40,000 ก็จะเหลือ 229,000 บาทใช่ไหมครับ พอเหลือราคานี้ราคาก็จะถูกลงกว่าพวกฟรีดาวน์ราคาที่ท่านผ่อนเนี่ยนะฮะยอดที่ท่านผ่อนเนี่ยก็จะผ่อนได้ ถูกกว่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใช้เงินดาวก็ เป็นข้อดีตรงนี้นะฮะดาวก็ได้นะครับ โอเคฝากกันด้วยเนาะนะฮะสนใจติดต่อมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องมูลสนรถบ้านต้องขอตัวลานะที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมจนจบนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยหากชอบการรีวิวอย่างนี้นะฮะฝากกดติดตามไว้เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่จะมีเข้ามาในทุกๆวันที่จะลงคลิปนะฮะแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับรถอยู่ขอนแก่นมีบริการส่งต่างจังหวัดมีเซ็นเอกสารนอกสถานที่นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ